ไปที่จังหวัดสระบุรีคุณผู้ชมครับข่าวใหญ่ฮะ พบศพปริศนาถูกฆาตกรรมอำพรางโบกปูนทิ้งไว้ในบ้าน มีหลายประเด็นเลยครับ 1. ศพที่เจอยังไม่รู้เลยนะฮะว่าเป็นศพใคร 2. ใครเป็นคนลงมือก่อเหตุและ 3. ทำไปเนี่ยเพื่ออะไรทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้ ให้คุณผู้ชมดูสภาพบ้านก่อนครับเป็นบ้านพักชั้นเดียวอยู่ที่บ้านหนองคูตำบลหนองปลาไหลในอำเภอเมืองนี่ฮะคุณผู้ชมจะเห็นว่าบ้านเขาเนี่ย จนตรงส่วนของหน้าบ้านเขาจะเปิดเป็นร้านรับซ่อมทำอลูมิเนียมแล้วข้างในก็จะคล้ายๆกับโรงงานเป็นบ้านชั้นเดียวเห็นไหมฮะก็จะมีข้าวของที่วางระเกะระกะอยู่ คนที่เข้าไปเจอศพคือท่านนี้นี่คือลูกเขยของเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านเนี่ยชื่อคุณไพโรจน์อายุ54ปี หายไปจากบ้านเป็นเดือน
ค่ะ
แต่การหายไปเนี่ยคนที่บ้านไม่ได้ติดใจอะไรเพราะแกหายไปบ่อยๆ
อ๋อ
แต่คราวนี้แกหายไปเป็นเดือนลูกเขยก็เลยมาตามมาที่บ้าน คุณผู้ชมฮะ เปิดเข้าไปในบ้าน กลิ่นเนี่ยมันตีจมูกขึ้นมาเลยเหมือนเป็นลักษณะกลิ่นสาบกลิ่นเหม็นอย่างแรง แล้วพอเปิดเข้าไป คือเนื่องจากความเป็นบ้านชั้นเดียวคุณผู้ชมฮะก้าวเข้าไปไม่กี่ก้าวเนี่ยก็เจอสิ่งนี้ นี่คือสิ่งที่ถูกก่อปูนอยู่ที่หน้าห้องนอนจะเห็นว่าผนังห้องนอนเนี่ยเป็นลายคิตตี้
อืม
และปูนเนี่ยก่อไว้เป็นรูปเนี้ย คือพูดง่ายๆเป็นรูปร่างคนเลย
ค่ะ
ทันทีที่ลูกเขยเห็นตกใจรีบแจ้งเจ้าหน้าที่คิดว่าใช่แน่แล้วต้องเป็นศพแน่ๆด้วยกลิ่นด้วยหนึ่งด้วยรูปร่างลักษณะของปูนที่ถูกโบกเอาไว้ด้วย ลองฟังเสียงลูกเขยก่อนฮะ
ผมจะมา renovate ครับ
เออ
มา renovate เพื่อที่จะเข้ามาอยู่
เออ
อ๋อ
ครับ
แล้วไง
แล้วก็เนี่ยก็เจอแบบเนี้ย
แล้วไง
เจออะไรมั่ง
ก็เป็นโบกปูนไว้แล้วก็กระบะปูน
มองเห็นว่ามันผิดสังเกตอะไรไหม
ก็โบกเป็นรูปคนเลยครับง่าย
เนอะ
เป็นคนเหรอ
แล้วไม่มีใครอยู่เหรอไม่มีใครอยู่บ้านนี้
ๆไม่มีครับตอนแรกแกอยู่กับเมียน้อยแก
อ๋อ
แล้วเมียไปไหน
เมียแกไปอยู่หนองแคทะเลาะกันเรื่องรถเนี่ยแหละ
อ๋อ
ทีนี้อย่างนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่ายังไม่รู้ว่าเป็นศพใครเพราะอะไรนี่คือภาพของเจ้าหน้าที่ที่มาถึงพอมาถึงเนี่ย เขาพยายามสกัดปูนออกคุณตูนพอสกัดปูนออกมาด้วยความเคารพนะครับเราต้องเบลอภาพหนักๆเลยนี่คือภาพหลังจากที่สกัดปูนออกแล้ว ก็จะเป็นลักษณะของศพผู้ชายคนหนึ่งฮะ แต่ใบหน้าแล้วก็ซีกบนทั้งหมดเนี่ย คือเหมือนมันเน่าเปื่อยแล้วมันก็ถูกปูนโบกทับด้วย
อืม ค่ะ
ทำให้ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นใคร แต่จากรูปพรรณสันฐานจากการสันนิษฐานเบื้องต้นก็อาจจะเป็นเจ้าของบ้านซึ่งคือคุณไพโรจน์
แต่แปลกดีนะคะคดีนี้มาโบกปูนถ้าเป็นจริงนะโบกปูนเจ้าของบ้านฝังไว้ในบ้านตัวเองไม่ได้ฝังด้วยซ้ำไว้ที่ห้องนอนคดีอื่นๆโบกปูนก็จะไปทิ้งไกลๆไปอำพรางไกลๆ
ใช่ไหมฮะแล้วนี่ถึงขั้นใช้ผนังของห้องนอนซึ่งเป็นลายคิตตี้อ่ะ เป็นฝั่งหนึ่งของการโบกปูนและอีกฝั่งหนึ่งก็เอาไม้มาประกอบ ทีนี้หลักฐานที่เจ้าหน้าที่เจอถังปูนฮะคุณผู้ชม
อืม
ให้ดูภาพถังปูนซึ่งน่าจะเป็นถังปูนที่ใช้ในการผสมปูนแล้วก็เอามาโบกเนี่ยฮะฝั่งขวามือจะเห็น ชัดเจนเลยว่าเป็นถังปูน ข้อมูลที่เราได้เพิ่มเติมมาจากทางเพจของอีจันทำให้เราทราบว่าอย่างนี้ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณไพโรจน์เวลาไปไหนมาไหนมักจะไม่บอกใคร
ค่ะ
แกมีแฟนหลายคน
อืม
อันนี้ตามข้อมูลจากเพจอีจันนะฮะแกมีแฟนหลายคนบางทีแกหายไปเนี่ยแกไปที่ลาว มีแฟนอยู่ที่ลาว
ค่ะ
ตอนนี้เบื้องต้นครอบครัวก็ ตั้งข้อสันนิษฐานว่าเอ๊ะหญิงลาวหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นของครอบครัวนะฮะ แล้วจริงๆในเหตุการณ์เนี่ยปรากฏว่าอย่างนี้ฮะ คนที่เจอที่เราบอกไปเมื่อสักครู่คนเจอศพคือลูกเขยใช่ไหมแต่จริงๆก่อนหน้าเนี่ยก็คือเมื่อวานเนี่ยลูกชายของแกเนี่ยมาที่บ้านแล้วรอบนึง
ค่ะ
แต่เปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออกคือประตูเนี่ยล็อกเอาไว้จากทางด้านใน พอมาวันนี้ก็เลยไปตามลูกเขยมาช่วยกันหน่อยสิมางัดบ้านหน่อย
อืม
มันมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าแล้วก็พ่อไม่รู้หายไปไหนลูกเขยก็เลยมาแล้วก็มาช่วยกันงัดพองัดเข้าไปแล้วถึงเจอสภาพศพแบบนั้นอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป ก็ยังมีเงื่อนงำอยู่ ทีนี้คุณผู้ชมฮะ ต้องตามกันต่อตอนนี้เนี่ยผู้รับผิดชอบคดีนี้คือโรงพักเมืองสระบุรีนะครับ อย่างที่บอกว่าก็ต้องรอผลพิสูจน์ก่อนสำคัญที่สุดคือ1ศพนี้เป็นศพใคร ถ้าเป็นศพของคุณไพโรจน์จริงก็จะต้องตามต่อว่าตอนนี้ครอบครัวเชื่อว่าเป็นเรื่องชู้สาวหรือเปล่า
อืม
แกมีเมียหลายคนแต่ตั้งเป็นประเด็นคนล่าสุดเนี่ยเป็นหญิงสาวชาวลาว
ค่ะ
ไม่รู้ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนยังไง และก็ต้องตามอีกว่าสรุปแล้วก่อเหตุเนี่ยเพื่ออะไร
อืม
ทรัพย์สินมีอะไรหายไปไหมตอนนี้ยังไม่มีใครทราบเลยเพราะว่าคือบ้านนี้อยู่กันเองอะฮะคุณผู้ชมฮะเจ้าของบ้านคือคุณไพโรจน์แล้วก็อยู่กับภรรยาน้อย ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีทรัพย์สินอะไรหายไปไหมเดี๋ยวรอตามกันต่อนี่ถือเป็นคดีใหญ่ของที่จังหวัดสระบุรีมีเงื่อนงำนะฮะ
อืม แปลกจริงๆอะค่ะท่านผู้ชมคะมีอัปเดตเรื่องคดีฆ่าโบกปูนที่สระบุรีที่คุณไก่เล่าให้ฟังตอนต้นรายการ
ครับ
จับตัวคนทำได้แล้วนะคะปรากฏว่าที่สงสัยกันเรื่องชู้สาวหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า กลายเป็นคนทำคือหลานชายค่ะ แล้วปมปัญหาเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องหนี้สินนะคะเวลานี้เนี่ยกำลังสอบตัวหลานชายอยู่ในสภ.เมืองสระบุรีและอีกประเด็นคือนอกจากยืนยันตัวคนทำได้แล้ว คนที่อยู่ใต้ปูนก็ยืนยันแล้วเช่นเดียวกันนะคะว่าเป็นคุณไพโรจน์เจ้าของบ้านจริงๆค่ะ
โอ้กลายเป็นฝีมือหลานชาย
ใช่ค่ะ
ที่ตั้งข้อสันนิษฐานกันว่าเป็นเมียที่อยู่ที่ลาวไม่ใช่แล้วนะฮะ
ไม่ใช่เลย
หลานชายทำเองฆ่าโบกปืนที่สระบุรี